เดี๋ยวจะลงไปดูจุดที่เราคิดว่าน่าจะทำฝายได้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูนี่ครับ อันนี้เป็นอีโอนนะครับรู้จักอีโอนก็อ๋อมีแปดน้อยเลยนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง Me ซะป๊ะอยู่นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะเข้าไปเยี่ยมลุงผายเนาะลุงที่อยู่กลางป่านะลุงที่อาศัยอยู่ในป่านะครับ เพียงคนเดียวตามลำพังห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็มี FC นะครับฝากของไปให้แกเนาะเป็นของใจอย่างต่างๆนี่ครับเพิ่นก็ฝากมาอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ประสงค์จะออกนามนะครับผม ก็เข้าไปรอบนี้ก็เดี๋ยวผมมาเข้าไปหาแกเป็นประมาณสักกึ่งเดือนแล้วกันเพราะผมไปธุระหลายที่เนาะไปไม่วางตัวแล้วก็ทำธุระหลายๆอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมลุงผายก่อน ช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับ มาก็ต้องมาประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองนะครับถึงจะเข้ามาได้ประมาณตั้งแต่ ตื่นมาเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ย เดินทางเข้าป่านี่ค่อนข้างจะน่าลำบากครับเพราะว่ามันเย็น มันหนาวนะครับเนาะ ก็เลยมากันบ่ายๆเดี๋ยวไปดูกันครับว่าในคลิปนี้จะมีความสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับผมไปติดตามชมกันเลยครับ ดูครับระหว่างทางไปบ้านลุงผาย ต้นข้าวหลามเพียบเลยครับเยอะแยะมากมาย มันมีอาหารการกินอยู่ในทุกฤดูนะครับสำหรับชนบทเนี่ย มันก็เยอะแยะเลย อันนี้กำลังเหมาะเลยนี่ อาหารการกินมีทุกฤดูครับเพียงแต่ว่าเราจะมีความรู้หรือว่าความขยันมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับผม ไปเดินทางกันต่อครับ ตอนช่วงลอยกระทงเนี่ยเปิ้นจะมีประเพณีการปล่อยโคมนะครับ แล้วก็ดูว่านี่ขนาดห่างจากหมู่บ้านหลายกิโลนะครับมันก็ เศษโคมนะครับมันมาตกอยู่ในป่าเนี่ย แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟนะครับเพราะว่าโคมที่มันจะสามารถตกได้ก็คือว่าไฟมันหมดเชื้อแล้วนะครับ มันจะดับนะครับพอไฟดับเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะลอยอยู่บนอากาศได้แหม สักพักนะครับพักใหญ่ๆแล้วก็ หลังจากนั้นพอมันหมดลมเนาะหมดลมควันที่มันอยู่ในโคมนะแล้วก็ ความชื้นในอากาศเนี่ยมันก็เข้ามาเกาะตัวโคมแล้วก็มันจะนักเข้านักเข้าแล้วมันก็จะทะลุแล้วก็ร่วงลงมานะครับผม ครับถึงเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม มาถึงที่ลุงผายอยู่แล้วนะครับไม่ได้เข้ามาเมินขนาดเนาะ
โอ้
โอ้
กึ่งเดือนไปแล้วเหรอ
เมื่อครึ่งเดือนนะเพราะว่าผมไปไม่แวงนะ
ไม่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
ไปตังเส้นคันคลองใหม่ที่อันตัง สันปะตองพุ่นนะ
อ๋อเออ
ตังวัดลองคุ้มพุ่นนะ นะพูดนะมันแมะอันตังไปจำตองพุ่นแล้วหรอ
เออแม่อยู่ตรงละ
นะ นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปอำเภอแม่แวงแล้วอันนี้เลยแม่แวงไปเห็นไป40 โลพุ่นนะ
โอ้โห
ที่ไป
ไปถึงไอ้นี่พวกเราไอ้เนี่ย
โอ้โห ไกลขนาดนั้นเลยมันเลาะไปออกดอยอินทนนท์ได้วะ
อ๋อ
เส้นนี้นะเป็นตีนดอยอินทนนท์
เออ ไม่อยากถึงไอ้ของร้อยพวกเราน่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อนดอกเฮียดอกมารอกินแค่หมูนะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็น ก็มาถึงในที่ลุงผายอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้เข้ามาหาลุงผายนี่ค่อนข้างจะ
เกินไป
ประมาณกึ่งเดือนนะครับกึ่งเดือนที่ไม่ได้เข้ามาเนาะ
ครับผม
แล้วก็รอบนี้ก็มาถึงบ้านก็ ทำธุระส่วนตัวนะครับ แล้วก็เขาจะมาเมื่อเช้ามันก็หนาวเนอะโอ้
หนาว โอ้ยอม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 
หนาวขนาดขึ้นอยากขนาดเข้ามาเนี่ย้
โอ
โอ้
ขนาดจะออกไปนอกก็ยังบรรลุเลย เย็น
หนาวหนาวโอ้ยอมรับว่าหนาวปีนี้นี่หนาวสะใจได้อะ
เออ กูปีไปอิ่มเลยนะ
โอ้นักแกปีนี้ปีแล้วมาหนาวอีรู้เนาะ
เออ
ปีนี้ต่ำสุดอย่างที่ผมบอกครับ8 องศาครับวันนั้นอ่ะ
ดู อันนี้
บน ฮะ
ขับมาอาบน้ำนี่ต้องใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมง
น้ำนะ
ครับผม
เอาหิงไฟตัวเนาะ
ถ้าเขาอาบ3-4 โลใส่เบาๆนี่ล็อกแหละ
นอกเลยเนาะ
เออน้ำมันเย็น
ต้องค่อยๆปรับสภาพเนาะ
เออเขาเอาลงเอาลูบหน้าลูบนิ้วเนี่ยตัวเขามันเย็นตัวเขาเย็นกับน้ำแหละ ก็เริ่มมาหนาว
ปรับ เพื่อเขาว่าปรับสภาพเนาะ
เออเริ่มหนาวแล้วออกมาถึงปุ๊บเจ็บสิวะบนโลกลงใช่เสีย
อย่าอยู่ดีๆก่อนใจเย็นรอก่อน ก็เข้ามาแล้วครับที่ดอยอ่างขางเป็นอันแม่คันดิ้งแล้วนะเดี๋ยวนะเป็นมวยคาบละเดี๋ยวนะ
โอ้แน่นอนละ มาข่าวนี้แน่นอนละแม่เคยได้ยินเป็นมวยคาบอ่ะ
ครับ
ถ้ามันลงแล้วนะอาจารย์ มันจะใส่ยุ่งยังเลยเอาเพือกอะอย่างนั้นหิมะเนี่ย
ขาวเลยเนาะ ครับ
แล้วใส่ยงยะเข้า
เดี๋ยวนี้ดอยอ่างขาง มี FC นะครับคุณผู้ชมใจบุญเนาะผู้ใจบุญฝากของมาให้ลุงผายเนาะ แล้วก็ความจริงเปิ้นฝากมาตั้งแต่วันนั้นนะครับจำได้ก่อนที่ว่าผมรีวิวตอนนั้นอะแล้วก็หลายคลิปแล้วเนาะแล้วทีนี้ผมไม่ได้เข้ามาอย่างที่บอกครับผมไปแม่วางมาแล้วก็ มันหนาวครับโอ้ขึ้นอยากจะเข้ามาขนาด ก็เพิ่งก็เลยฝากของมาให้ลุงผายครับ หลายอย่าง ยังวางของก่อน แยกกันยุ่งก็มีนะ
นั่น
แยกกันยุ่งก็มีครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่จะเป็นนี่ครับของกินวุ้นเส้นครับผมวุ้นเส้นแห้งมันสามารถเก็บได้เมินเนาะ เพื่อนแบบประสงค์จะออกน้ำนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงเป็นรสดีอย่างนี้เนาะ อันนี้ อย่างหมอฮู้นะผมกับ
โอ้โหเนอะสงสัยใส่เป็นน้ำพริก
น้ำพริกกุ้ง
เออ
ลองลุงหายลองแก้เข้ากัน
เนี่ยแหละพริกกุ้ง
สบู่ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ ปลากระป๋องครับ อยู่ได้เมินเหมือนกันเนอะนี่นะ
โอ้มือกะ
<laughs> อยู่คนเดียวนะครับลุงผายอยู่คนเดียวแล้วก็ฝากเสื้อแขนยาวมาให้ลุงผายนะครับ
โอ้เขาถ่าเขาเฮ้ย
เอาไว้กันหนาวอ่ะ <laughs> อันนี้เพิ่นฝากมานะครับผม เนี่ย
ออกใหม่จริงๆเลยนะ
ไม่ซิงไม่ซิงซิง เพิ่นฝากมาให้ลุงผายนะครับผมก็ขออนุโมทนาตัวแล้วก็มี
โอ้
นอกจากที่เราจะเอากุนเชียงมียี่ห้อมีสปะมาให้แล้วเนี่ยยังมี FC นะครับซื้อกุนเชียงแล้วก็บอกว่าส่งไปให้เปิ้นซื้อตอนนั้นเปิ้นซื้อ10ห่อหรือว่าจะใดนี่แหละแต่ว่าเปิ้นว่าเอาส่งไปบางส่วนแล้วก็บางส่วนเอาฝากมาให้ลุงผายกันนะครับอันนี้ยี่ห้อผมนะลุงผายเนี่ย นะมีเนี่ยฮะล่ะ
เออมีกามีกาเออ
ทูบเฮาตีนี่รอนะ
เออ
มีสปะนะ <laughs> นี่เป็นกุนเชียงอันนี้ฮือโรงงานผลิตฮือ
อ๋อ
โรงงานผลิตแล้วก็ใส่ยี่ห้อเฮา
เออ
นี่เป็นชื่อช่องเฮานี่นะครับผม มี คุณผู้ชมช่องเราเนี่ยสั่งไปรับประทานกันหลายคนแล้วนะครับเนาะปรากฏว่าถูกปากเพราะว่ามันหวานน้อยผมสั่งว่าเอาหวานปานกลาง
ถูก
แล้วก็มันน้อย บ่ใจสารกันบูดบ่ใจดินไฟดินประสิวอะ
ครับ
บ่ใส่ สีผสมอาหารกับบ่ใส่
ใส่
บ่ใส่สารกันบูดกับบ่ใส่
ใส่
อันนี้ถ้าลงหายบะหมี่ตู้เย็นนี่นะ
เอาอะไร
สามารถเก็บ ได้ประมาณ3 เดือน
โอ้มืออยู่นี่
นี่นะ <laughs> หมดร้านถึงอะ3 เดือนน่ะแต่ถ้าแช่ตู้เย็นได้6
ถึงละ
เดือน
ดู
เครื่องปีอะ <laughs> นี่นะครับ กุนเชียงยี่ห้อ Me ซะป๊ะลวดโฆษณาเลยFC ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์แล้วก็ข้อมูลติดต่อไปให้นะครับผมลวดโฆษณาเลย <laughs> อันนี้เอาไปให้ลุงผายเมื่อกี้เนาะ เพิ่นฝากมา โอเคนะครับเอาลุงผายขอบคุณเมื่อก่อนก็ได้
ครับผมพูดครับ ท่านครับที่ยังห่วงผมอยู่ ผมก็ภูมิใจครับผมปลื้มใจครับผมไม่ได้หาอาจารย์ มาเมื่อละเป็น กี่ครึ่งเดือนแล้วครับ พอดีอาจารย์เบิร์เข้ามาผมก็ ดีใจครับ เพราะอาจารย์เบิร์ว่าเปิดก็ฝากของมาเมื่อละท่านบุท่านเปิดฝากของมาผมเมื่อแล้วอาจารย์เบิร์ไม่ได้เข้ามาเพราะอาจารย์เบิร์เปิดมีธุระ แล้วเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ ท่านครับผมภูมิใจผมดีใจผมครับถ้าที่ท่านส่งมาของไว้ผมยังได้กินได้กินได้ดี ได้ประทานได้ใจได้อย่างนี้อยู่ผมภูมิใจขนาดนั้น ที่สุดนะครับ ผม เดี๋ยวได้เสียยาอีกตัวละ
<laughs>
อันนี้ก็ดีแล้วครับนะหนาวมากเลยครับ
ไว้กันหนาวเนาะ
หนาวขนาดละเดี๋ยวจุดนี้ครับ
หนาวขนาด อยู่ข้างนอกพูดยังหนาวนะ
ครับ
นี่อยู่ในป่านี่โอ้โหสุดยอดแล้วเนาะ
ข้อสุดยอด
ใกล้น้ำต่างหาก
ครับ แล้วก็ พวกของกิน เยอะนะครับ ปลากระป๋องครับ อันนี้ก็ แรงกระป๋องเลยก็ เป็นวันแล้วครับ
<laughs> อยู่ได้เนาะ
ครับ
ดอกขอบคุณเลยดอก <laughs> ไอ้ดอกยีแค่หมู
ขอบคุณนะครับ ท่านครับที่ยังรักยังห่วงผม
อ่ะกินได้เที่ยงฮะ
ผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูสำรวจบริเวณนะครับ มันมีคนต่างประเทศติดต่อมาว่าเพิ่นใครสนับสนุนเรื่องทำฝายกั้นน้ำ
อ๋อดีดีดี
เดี๋ยวผมจะไปสำรวจก่อนนะครับพอดีเพิ่นแจ้งความประสงค์มาว่า อยากจะทำฝายไปให้ลุงผายนะครับ แต่ว่าเพิ่นจะไปทุนสนับสนุนมาให้เนาะแต่เดี๋ยวผมขอพิจารณาแหมรอบหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่า ในตอนนี้ครับเดือนธันวาเนี่ยมันมีน้ำเยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนนะครับไปเลยครับผม เดี๋ยวจะลงไปดูจุดที่เราคิดว่าน่าจะทำฝายได้นะครับคุณผู้ชม โดน้ำแห้งบวยเหมือนกันนะปีเนี้ย
ยังไงนะ
เอ๊ะแปลกเหมือนกันเฮ้ย นี่นะครับจุดที่ลุงผายอยู่นะครับเดี๋ยวผมคิดว่า พอดีมันมีคนแจ้งความประสงค์มาว่าเพื่อนไข้ทำฝายกั้นน้ำไว้ให้ลุงหายใจในหน้าแล้งนี่เนาะ ก็เลยคิดว่าจุดนี้มันแคบที่สุดน่าจะทำจุดนี้ไว้ครับ เนี่ย โอ้ปีนี้น้ำแห้งขนาดกว่า
ถ้าอย่างถ้าอาจารย์ว่า ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าวันหน้ามาเขาเนี่ยเขา จะเทพื้นอยู่สักน้อยนิดนึง
ครับ
ระยะสัก ไม่กี่เมตรอะ ก็คือน้ำกักไว้อยู่นะมัน
แม่น
ถ้าเทพื้นนี่มันจะน้ำจะไม่ไหลไปไหนแล้วล่ะ
แม่นแม่นอู้ถึงว่าเฮากักไว้มันก็อยู่ได้เมินมันก็หรอ
ได้อยู่ ครับ
แต่ว่าผมมาแปลกใจว่านี่มันธันวาอยู่นะเนี่ย
ท่านว่ากัน
โอ้กูปีธันวานี่มันมีนักเหรอนี่ลูกน้ำอ่ะเนาะโอ้พอเครียดไปพูดละฮะ
มกรายังเกิดเนี่ย
เครียดกระโดดไปพูดละตุ้มเอา นี่นะครับคุณผู้ชมดูสภาพ ลำธารหลังบ้านลุงผายนะครับ นี่ธันวาอยู่นะครับน้ำแห้งขนาดเลยก็จะให้ลุงผายออกไปอยู่นอกเดือนอย่างก็
ว่าประมาณมีนาไปก็
อ๋อ
ไปประเมินไปนอนกลางคืน
อ๋อ
ช่วงถ้าไฟก็ถ้ามันมีอย่างขึ้นมาเขาก็กลางวันเขาก็หนีออกไป
อ๋อ
ถ้ามันปกติเอาเข้ามาแหมเนี่ย
ครับ อ๋อ
เหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมแล้วเนาะ
ครับผม
ช่วงไฟป่าไปได้เนาะ
ครับ
โอเคโอเคครับ คุณผู้ชมดูนี่ครับอันนี้เป็นอีโอนนะครับรู้จักอีโอนก็ ภาษาภาคกลางเพิ่นฮ้องว่าลูกออดนะครับเนาะลุงผายแกไปหามาได้นะครับ ใส่บอกใส่กับดักอย่างนี้ มันใจเป็นอาหารได้นะครับเอาไปแอปไปอย่างก็ได้นะครับเนาะ แกบอกว่าแกจะแบ่งไว้ให้ผมวะ <laughs> เพราะผมเอาไปผมทำมาได้นะครับต้องไปให้คนอื่นทำเนาะ ดูว่า ยังเป็นอยู่เลย แกบอกว่าเดี๋ยวแบ่งให้อาจารย์ไปกินนี่หรอ คงจะต้องให้ ถ้าบรรลุงดำกับไผ่ครับทำให้เพราะว่า ผมไม่สามารถจะทำได้นะครับผม
หาถึงได้เรื่อง
ลูกออดลูกออด
แต่ที่มันหัว
เต็มเลยเยอะขนาดแล้วครับเต็มคู่เลยนี่นะครับลุงผายแบ่งอาหารให้เรานะครับคุณผู้ชม เป็น ลูกออดนะครับผม
ลูกออด
<laughs> อีโอนอีโอนไม่ต้องเอานักเนอะ
ลูกออด
เดี๋ยวไปให้เขาทำให้เขาเนี่ย ให้มาดีก็เอาละ อาหารปลอดสารพิษครับมันมีสารเร่งโตมันมีสารเร่งเนื้อแดง อย่างนะโหเอากะมาให้โหแปะ
ป๋า
อ๋อมีแปะน้อยเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ อ๋อใส่บอกนะ
บอกนะ
เขาถ่า อาหารปลอดสารพิษครับ ลุงหายแบกไว้กินห้องแก นักเลยอ่ะ ลูกผมน้อยเดียวก็เอาเดี๋ยวไปให้เขาเนี่ยเอา
ตามพริกบ่เนี่ย ตามพริก
อันนี้คือจุดที่พระธุดงค์กลางป่าอยู่ตอนเข้าพรรษานะครับ หลังจากท่านเดินจาริกธุดงค์ต่อไปเนี่ย หลังจากออกพรรษาเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้มีไผมาดูแลเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะรกครับผมโอ้ก๋วยเตี๋ยวซุกอะ สองแก้นสามแก้นก็ฮะ เอายี่ไรขอไผ่นี่ <laughs> โอ้รกหมดแล้วครับคุณผู้ชม หญ้าเต็มเลย เดี๋ยวรอท่านกลับมานะครับ ก่อนเข้าพรรษา 1 เดือนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมากราบท่านอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผม คุณผู้ชม ก็มีประมาณนี้นะครับ เฮาเข้ามาแอ่วหาลุงผาย แวะเวียนมาเยี่ยมแกเนาะ แล้วก็มี FC นะครับ ฝากของมาหื้อแก แล้วทีนี้มันมีคนตี้เปิ้นประสงค์จะ เปิ้นฮ้องว่าทำอะหยังก็ เป๋นฝายกั้นน้ำไว้หื้อแกใจ๊ในหน้าแล้งนะครับ ก็ต๋อนนี้ก่ำลัง ผมก็เลยเข้ามาสำรวจนะครับเนาะ เปิ้นบอกว่าเดี๋ยวน่าจะช่วงระหว่างเปลี่ยน พ.ศ. นะครับ เปิ้นจะสนับสนุนเฮา แล้วก็ช่วงนี้ผมก็ได้แค่สำรวจนะครับ พื้นที่ว่ามันจะสามารถทำได้ก่อ และจะเป๋นไปได้ก่อ เฮาจะทดลองดูว่ามันจะสามารถอยู่ได้ก่อนะครับผม ก็เรียบร้อยอย่างตี้คุณผู้ชมเห็นนั่นนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเฮาก็มาว่ากั๋นแหมกำนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนอะ ส่วนใผ อุ้ย นก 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 ส่วนใผตี้อยากได้กุนเชียงนะครับผม ก็อย่าลืม เดี๋ยวผมจะฝากข้อมูลไว้เนาะ ในท้ายคลิปตวย แล้วก็สั่งกั๋นเข้ามาได้นะครับผม ส่วนมากก็จะเป๋นตางไลน์กับเฟซบุ๊กนะครับ เพราะว่าในยูทูบเนี่ยมันบ่สามารถสะดวกในการตี้จะฮับจองได้นะครับผม กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม